ในที่สุด สองพราหมณ์นี้ไปเกิดอยู่ที่ไหนแล้วครับ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เห็นไหมครับ อย่างนี้เป็นการลงทุนที่ได้กำไร มันจะยากอะไรกับพวกเรา เห็นไหมครับ ง่ายๆขอให้มีสติหรือถ้าเรามีปัญญาเราก็ใช้ปัญญาส่องนำ การให้ทานของเราเราจะทำยังไง นะเราใช้ปัญญาส่องนำ เนี่ยก็จะเป็นการ ลงทุนของชีวิตที่ มีผลเป็นกำไร นะครับ นอกจากนี้แล้วนอกจากทานกับศีลแล้วเนี่ยการประพฤติกุศลกรรมบท10กายกรรม3อย่างก็คือ1ไม่ฆ่าไม่ลักขโมยไม่ประพฤติผิดลูกเมียคนอื่นเขา วจีกรรม4อย่างก็คือไม่เท็จไม่หยาบไม่ส่อเสียดไม่เพ้อเจ้อ มโนกรรม3อย่างก็คือไม่คิดอยากได้ของของเขาไม่คิดพยาบาทเขามีความเห็นให้ถูกตรง ทั้ง10อย่างเนี่ยถ้าผู้ใดประพฤติแล้วเนี่ยคือ ทุนที่เราได้ลงไปเพื่อไปเกิดในสวรรค์ ยากไหมครับไม่เห็นยากเลย แต่บางคนเขาจะลงทุนเขามีทรัพย์มากเขาจะสร้างวิหารสร้างอะไรถวายวัดสร้างกุฏิก็เป็นเรื่องของเขามันก็เป็นสวรรค์สมบัติ แต่ถ้าใครไม่มีประพฤติอย่างที่ว่านี่10อย่างนี่มันก็สวรรค์สมบัติเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็มีผลเหมือนกันนะ เนี่ยเป็นการลงทุนข้ามภพข้ามชาติที่ดีนะไปเกิดเป็นเทวดาจากมนุษย์ไปเกิดเป็นเทวดา แต่ถ้าจะลงทุนให้ได้กำไรมากขึ้นไปอีก ให้สูงกว่าเทวดาก็ทำได้ครับ นะเรามาว่า สวดมนต์เนี่ยเป็นการเจริญสติแบบหนึ่งถ้าเราไม่มีสติเราก็สวดผิดหลังจากสวดมนต์เราก็เจริญอานาปานสติลมเข้ากับพุทลมออกก็โทพุทโธโทไป นะเมื่อเช้านี้หลวงพ่อเอียนท่านมา หายใจเข้ากำหนดว่าไม่ใช่ของกูหายใจออกก็ไม่ใช่ของกู เห็นไหมครับมันก็ได้เหมือนกันนะ เนี่ยเป็นการลงทุนข้ามชาติที่ดีมากเลย ถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแน่วแน่ที่เขาเรียกว่าอัปปนาสมาธิ แล้วเกิดตายลงไปเลย โอ้พรหมชัดๆเลย เห็นไหมครับ แค่นี้มันจะหนักหนาอะไรทำก็ง่ายๆถึงไม่มีทรัพย์ก็ทำได้ครับ อยู่บ้านก่อนนอนก็สวดมนต์พอล้มตัวลงนอนก็พุทโธพุทโธก็ได้ หรือจะเอาอย่างหลวงพ่อเอียนแนะนำก็ได้ถูกต้อง ผู้บรรยายได้มีโอกาสเดินทางไปพัทลุงเมื่อวันที่15ที่ผ่านมาเนี่ยไปกราบหลวงพ่อเอียน ดูสังขารของท่านนะครับอาวาสที่ท่านอยู่ไม่สมดุลกันเลยเพราะอยู่บนยอดเขา นะผู้บรรยายเดินขึ้นแล้วเหนื่อยแล้วเหนื่อยอีกเลย หลวงพ่อเอียนท่านลงท่านขึ้นได้ นะก็ไปกราบท่านมานั่นแหละครับของแท้ของจริงเท่านั้นเลย เอาละลงทุนไปเกิดในสวรรค์ก็สามารถจะทำได้ก็ไม่ยากเลยใช่ไหม ไม่เห็นจะต้องใช้อะไรมากเป็นพรหมก็ทำได้ แต่ลงทุนแล้วได้กำไรสุดๆเลยนะครับ ได้กำไรสุดๆก็คือปิดอบายภูมิสิครับ จะลงทุนปิดอบายภูมิได้เนี่ยศีลห้าเนี่ยสำคัญอย่างน้อย ต้องศีลห้า เดี๋ยวนี้ใกล้เวลาจะหมดแล้วนะเนี่ยศีลห้าเนี่ย ต้องไม่ขาดไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นะศีลห้าประเภทเนี่ยถ้าคุมถึงใจนะเป็นศีลที่นำให้จิตตั้งมั่นเป็นสมาธิได้ง่าย เห็นไหม พอเป็นสมาธิระดับที่จวนแน่วแน่คืออุปจารสมาธิเราก็มาพิจารณา นะสติปัฏฐานสี่ก็คือเล่นวิปัสสนาภาวนาเกิดปัญญาเห็นแจ้ง นะเมื่อเกิดปัญญาเห็นแจ้งได้แล้วก็ใช้ปัญญาเห็นแจ้งมาส่องนำทางชีวิต กำจัดกิเลสที่ผูกมัดใจเราให้เวียนตายเวียนเกิดในวัฏสงสาร สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาสอย่างน้อย3ตัวแหละ ถ้ากำจัดให้หมดไปจากใจไม่มีอำนาจเหนือใจได้ โสดาบันครับ นี่คือปิดอบายภูมิครับ นี่เป็นการลงทุนที่ดีมากๆเลย เราไม่เห็นต้องใช้เงินอะไรเลย เห็นไหมครับปิดอบายภูมิได้ตายจากชาตินี้แล้วไม่ลงไปเกิดในอบายภูมินับแต่เดรัจฉานถึงนรกไม่แล้วครับ เหลืออีก7ชาติเท่านั้นที่จะเข้าถึงพระนิพพานนั่นแหละครับลงทุนข้ามชาติเปลี่ยนสภาวะจิตจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล เนี่ยก็สามารถจะทำได้ก็เป็นการลงทุนข้ามชาติ และสุดท้ายที่ดีที่สุดก็คือยังไม่ดีถึงที่สุดนะ ดับ สังโยชน์อีก2ตัวที่เหลือก็คือกามราคะกับปฏิฆะให้หมดไปจากใจไอ้3ตัวมันหมดไปแล้วไอ้2ตัวที่หลังเนี่ยกามราคะกับปฏิฆะให้หมดไปจากใจได้ โอ้ถ้าตายตรงนี้ไปเกิดในพรหมโลกสุทธาวาส ไม่ย้อนหลังแล้วครับ สวรรค์ไอ้สวรรค์ในภพที่เป็นสวรรค์ก็ไม่ลงแล้วครับภพมนุษย์ก็ไม่ลงแล้วครับ มีแต่ขึ้นสูงไปเรื่อยๆจนนิพพาน นั่นแหละเป็นการลงทุนที่สุดยอดเลยแล้วก็สุดท้าย การลงทุนที่ได้กำไรสุดๆ ผู้บรรยายก็ยัง ไม่ปรารถนาตรงนั้นนะ คนถามมันนิพพานเป็นยังไงบอกว่าตอบง่ายไม่รู้ <laughs> ไม่มีประสบการณ์ ผู้บรรยายยังไม่ปรารถนาแต่เห็นทางแล้วครับรู้วิธีแล้วครับแต่ยังไม่ปรารถนาไปสู่จุดนั้น เนื่องจากผู้บรรยายมีสัจจะ อธิษฐานจะมาช่วยมนุษย์ก็ต้องช่วยว่าอย่าลงอบายภูมิโลภโกรธหลงเนี่ยให้มันหมดไปจากใจซะ นะเพราะตัวนั้นลงทุนแล้วมันขาดทุน นะขณะเดียวกันก็พัฒนาจิตวิญญาณ นะถ้าไอ้สังโยชน์10ตัวโดยเฉพาะที่หลวงพ่อพูดเมื่อเช้าเนี่ย อวิชชาตัวนั้นแหละครับหัวโจกใหญ่เลยถ้ากำจัดหมดจากใจได้เมื่อไรนั่นแหละสุดยอดของการลงทุนเลยครับ นะการบรรยายก็ใกล้ถึงเวลาแล้วก็อยากจะบอกพวกเราว่าที่ท่านได้ยินได้ฟังที่ท่านนั่งอยู่ที่หอประชุมใหญ่และหอประชุมเล็กเนี่ย นะทั้งสองแห่งเนี่ย ท่านรู้ไหมว่าขณะนี้ท่านกำลังลงทุน ที่จะมีผลเป็นกำไร ท่านทราบไหมครับว่าท่านได้ลงทุนมาตั้งแต่เช้าจนถึงปัจจุบันเนี่ยกำลังจะให้ผลเป็นกำไร กำไรในชีวิตนี้ในชาตินี้ เช่นเดียวกัน ทิ้งขันลาโลกแล้วกำไรต่อไปในชาติหน้า นั่นหมายความว่า ท่านมาสว่างแล้วในที่สุดท่านจะไปสว่าง นี่ละสุดยอดเลยครับ เพราะฉะนั้นรักษาปฏิปทาการฟังธรรมอย่างนี้ไว้ นะใครผู้ใดนอกจากฟังธรรมจะไปประพฤติปฏิบัติด้วยตัวเองที่บ้าน